ไปแล้ว เริ่มดีบ่ สมองแล่นปีดปาด อันนี้มันบ่เป็นเบาหวานก็โอเคอยู่เนาะ เพราะว่าบางเทื่อเราใส่สมองคิดหลายๆกะการกินอาหารกินน้ำตาลเข้าไปกะกะปรี้กระเปร่าเนาะ แต่ถ้าคนไข้เบาหวานกินแล้วกะ อาจสิน้ำตาลลอยอองตองกำลังดีเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยก็จะปวดเหี่ยวถ้าเบิ่งผู้ใดลุกไปเหี่ยว <laughs> อ่ามาโรคอื่นต่อเนาะบัดนี้เนาะเอาโรคความดันโลหิตสูงเนาะ ความดันโลหิตสูงนี่ บางคนอาจจะเคยได้ยินคำนี้ดูเนาะแต่บ่รู้ว่าเท่าใดเอิ้นสูง นะ เอิ้นสูงก็คือห้าตัวความดันมันจะมีสองตัวเนาะตัวบนตัวล่าง ถ้าตัวบนมันกลายร้อยสี่สิบ ก็ถือว่าสูงห้าตัวล่างมันเกินเก้าสิบก็ถือว่าสูงนะร้อยสี่สิบเก้าสิบบ่แม่นบอกหวยบนล่างเด้อตัวบนเนี่ยร้อยสี่สิบตัวล่างเก้าศูนย์ <laughs> ถือหวยมาเสียเอานั่นมาไหวหมออยู่นั่นบ่มีเด้อ บ่ได้บอกหวยแค่นี้คือความดันเนี่ยถ้ามันขึ้นแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าความดันโลหิตมันสูง เกินร้อยหกสิบขึ้นไปจังสิปวดหัวเด้ บ่แม่นว่าความดันอ่าสักประมาณร้อยสี่สิบก็สิปวด ปกติถ้าเกินร้อยหกสิบจังสิปวดได้เนาะเพราะงั้นก็คือถ้าความดันสูงนึงถ้าตรวจพ้อหลายๆเทื่อคงต้องทานยาเพราะว่าความดันถ้าสูงแล้วสูงตลอด นะบ่แม่นว่าเอ้ยยามนี้วัดสูงบางคนก็สิให้นั่งพักพอนั่งพักลงก็แสดงว่าลงแต่คนลางคนนี่พักบ่ลงแสดงว่าความดันเฮาสูงเป็นประจำมื้อนี้ต้องกินยาจั่งสิดีเนาะทีนี้ความดันโลหิตที่มันสูงขึ้นนี่เป็นโรคแล้วก็จะเป็นโรคประจำตัวถ้าได้เริ่มกินยาก็ต้องกินไปตลอด เพราะว่าเวลาความดันมันสูงเขาก็กินกดความดันลงมาพอเจ้าของเซากินยามันก็เด้งคืนเพราะฉะนั้นเลยเอิ้นว่าเป็นโรคประจำตัวเพราะว่ากินไปเรื่อยๆโอ้ยหมอกินมาห้าปีแล้วบ่แม่นมันหายแล้วติความดันน่ะ บ่คือเฮาพอเฮาปล่อยยามันก็สิเด้งคืนทันทีหาเด้งกลับมาเกิดสูงเกินไปขึ้นสองร้อยเกิด เจอเกินหยังขึ้นสองร้อยนี่ เส้นเลือดสมองแตกโพะอ่ากลายเป็นว่าได้โรคลอยมาเติม การกินยาความดันบ่ได้เฮ็ดให้ความดันหายไป แต่การคุมความดันให้ดีป้องกันบ่ให้โรคอื่นๆมาแทรกซ้อนทีหลัง เด้อนี่คือหลักหลักการในการรักษาโรคความดัน นะทีนี้ส่วนใหญ่คนไข้ที่ความดันสูงมักสิบ่ค่อยมีอาการเด้ ผู้ลางคนก็ร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบแต่ก็บ่มีอาการแต่ถ้าบางคนที่หมอว่าคือมันสูงแบบว่าบ่เคยชินแล้วมันสูงขึ้นสูงเนี่ยก็จะมีอาการวิงวิงเวียนเวียนหัว ปวดศีรษะดูนะคะ อันนี้คือเป็นอาการคนไข้โรคความดัน เนาะ แต่เราไปวัดความดันเบิงหากใกล้สถานีอนามัยรพสตเพิ่นไกลๆก็เข้าไปวัดเบิงหรือไกลก็อสมก็วัดเบิงถ้ามันขึ้นร้อยหกสิบขึ้นไปก็ต้องระมัดระวังต้องไปโรงพยาบาลเนาะเพื่อให้ยาลดความดันลงก่อน
อืม ตัวไหน
หรือว่านั่งพักจักคราวถ้าวัดซ้ำ
ลำโพงมันเป็น
ถ้ามันยังขึ้นก็แสดงว่าขึ้นแท้ๆก็อาจจะต้องตรวจรักษา การมีความดันสูงไปโดนๆจะได้เกิดโรคหยังต่ออีกบ่
เดี๋ยว ก็เอาไว้ตรงนั้นก็ได้
การที่มีความดันสูงเป็นเวลาประจำประจำเนี่ยเสียในหัวใจโตบางคนเคยเห็นเอ้ยเป็นโรคหัวใจหัวใจคือเอิ้นคือหัวใจโต เพราะว่าเลือดเฮานี่ ไอหัวใจนี่ต้องปั๊มเลือดเหมือนปั๊มน้ำเนาะปั๊มเลือดปั๊มปั๊มเลือดออกไปให้เลือดมันสูบฉีดร่างกายได้ทั่วทุกส่วน แต่คนที่ความดันสูงนี่แรงดันในเลือดเขาสิสูงนำถ้าปั๊มมันบ่ใหญ่บ่แห้งพอนี่มันก็สิปั๊มเลือดไปบ่ทั่วร่างกาย เลยต้องขยายปั๊ม ขยายปั๊มก็เห็นหัวใจใหญ่ขึ้น นะแสดงว่าหัวใจใหญ่ดีบ่ <laughs> ได้ปั๊มใหม่สูบใหญ่กว่าเขา <laughs> หัวใจใหญ่ไม่ดีนะปั๊มใหญ่ไม่ดีไม่ดีเพราะว่าอะไรเพราะว่าปั๊มที่มันใหญ่เกินหัวใจที่มันใหญ่เกินมันก็จะต้องการเลือดมาเลี้ยงเยอะด้วย เพราะร่างกายนี้ในช่วงภาวะที่ขาดเลือดหรือว่าเลือดหน่อย เช่นสูญเสียเลือดออกมาจากร่างกายแม่ หรือว่าร่างกายแบบมีภาวะขาดเลือดจังเสียหัวใจก็สิขาดเลือดง่ายกว่าตรงอื่น เพราะมันใส่เลือดเลี้ยงหลาย เนาะโรคคนไข้กลุ่มนี้ก็จะเป็นโรคหัวใจขาดเลือดได้ นะเป็นง่ายกว่าคนที่หัวใจเขาขนาดธรรมดานะคะเนาะแล้วหัวใจที่มันโตไปสภาพมันโตก็คือกล้ามเนื้อหัวใจมันเยอะมันต้องใช้แรงเยอะร่างกายมันจะเหนื่อยหัวใจก็จะใหญ่นะคะเนาะสรุปหัวใจใหญ่ดีบ่บ่ดี ใหญ่ไปก็บ่ดีเพราะฉะนั้นความดันตัวโรคเองบ่ได้อันตรายหยังแต่ถ้าบ่ควบคุมความดันโรคต่างๆก็สิมาพ้อ บ่ว่าสิเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตแน่โรคหัวใจแน่หัวใจโตแน่นะคะเนาะเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเป็นความดันแล้วก็ต้องควบคุมระดับน้ำตาลของเจ้าของเอ้ยบ่แม่นต้องควบคุมความดันเออให้อยู่ในเกณฑ์ปกติอุ้ยมีไผตั้งใจฟังบ่เนี่ย <laughs> บ่มีไผทักเลย ทักอยู่ว่าหมอคือเว้าผิดว่าเนี่ยเนาะ ดีแล้วแต่แสดงว่าหมอเว้าดีเติบเนาะเออ โอเคเอาโรคความดันต่อไปโรคทางเดินปัสสาวะ โรคทางเดินปัสสาวะโรคเหี่ยวยากๆเบ่งลำบากส่วนใหญ่มักสิพบในผู้ชายนะคะเนาะเพราะว่าผู้ชายเพิ่นมีต่อมหนึ่งที่บ่คือหมู่แม่หญิงบ่มีคือต่อมอีหยัง ถูกต้องต่อมลูกหมากเด้อ ต่อมลูกหมากนี่แห้งเฒ่าแห้งโตแห้งเฒ่าแห้งโตเด้บ่ได้น้อยตามโตบ่คือแม่หญิงเด้แม่หญิงแห้งแห้งแห้งเฒ่ามดลูกแห้งน้อยมดลูกแห้งเล็กแห้งเหี่ยวแห้งแห้งแต่ต่อมลูกหมากแห้งแห้งเฒ่าแห้งใหญ่ขึ้นนะคะเนาะ ทีนี้ต่อมลูกหมากเนี่ยมันสิเป็นต่อมหนึ่งที่มันอยู่ตรงท่อปัสสาวะ พอมันโตเข่าโตเข่ามันก็เบียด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 เพราะว่าต่อมนี้มันสิหุ้มท่อปัสสาวะเพิ่นทีนี้พอมันใหญ่มันก็จะเบียดบังเข้ามาเฮ็ดให้เหี่ยวพุ่งออกมาบ่ได้ คนไข้กลุ่มนี้ก็สิมาด้วยอาการเหี่ยวลำบาก เบ่งโดนแบบว่ามันเบ่งแล้วมันบ่ออกหรือเหี่ยวแล้วก็หยดลงหัวแม่ตีนแบบว่าเหี่ยวมันบ่พุ่ง นะคะเนาะส่วนใหญ่สิเป็นในผู้ชายเพราะว่าแม่หญิงบ่มีต่อมลูกหมากคือเพิ่นนะ ทีนี้พออาการมันผิดปกติก็คือคนไข้สิเริ่มมีอาการเหี่ยว ถ้ามันขาดดูๆเราบ่ได้รักษาก็สิเริ่มเหี่ยวติดเชื้อ เพราะว่าการที่เหี่ยวออกมาเมื่อใดมันก็อั้นอยู่ข้างในท่อปัสสาวะก็มีโอกาสที่เชื้อโรคมันสิเข้าไปข้างในได้ เพราะที่ใดก็ตามที่มันมีน้ำเนี่ยเชื้อโรคมันก็มัก ถ้าเหี่ยวมันบ่ออกว่ามีน้ำสะสมเชื้อโรคมันก็สิย่างกลับขึ้นไปข้างในแล้วก็ไปติดเชื้อทางในได้ก็สิกลายเป็นโรคเหี่ยวยัดบัดนี้ เออยากอีกละเหี่ยวยัดเหี่ยวยัดคือเหี่ยวดู เหี่ยวดูปัสสาวะบ่อยปัสสาวะแล้วก็บ่มีแฮง เหี่ยวออกแล้วคือเหมือนเหี่ยวบ่เบิด มันปวดอีกแล้วสินะเพราะว่ามันเออเหี่ยวคือปานบ่เหี่ยวปวดหลายหลายพอไปออกออกนี่ ซ้ำขี้ตาเนี่ยบ่ได้ออกหลายนะคะเนาะส่วนใหญ่แล้วก็พอเป็นหนักๆติดเชื้อหลายๆก็ไข้หนาวสะบั้นเลยก็คือติดเชื้อทางเดินปัสสาวะนะคะเนาะ ก็โรคกลุ่มนี้ถามว่าหายขาดบ่บ่หายเพราะว่าโรคต่อมลูกหมากเนี่ยพอมันใหญ่แล้วมันใหญ่เลยพออายุแห้งหลายก็แห้งใหญ่ไปเรื่อยๆการรักษาถ้ามันเหี่ยวออกลำบากเหี่ยวยากเพิ่นก็สิส่งไปโรงพยาบาลไปสวนเหี่ยวออกก่อน ถ้าเป็นดูๆเขาก็ใส่สายเหี่ยวขา ถ้ามันเป็นหลายๆบ่หายบ่ดีขึ้นเพิ่นก็สิผ่าผ่าตัด ผ่าตัดก็คือผ่าซ่องกล้อง ผ่าซ่องกล้องเด้เขาบ่ได้ผ่าแบบปาดท้องเด้ เขาสิส่องกล้องแยงเข้าไปตรงท่อปัสสาวะนั่นล่ะเป็นกล้องอันซ้ำหลอดกาแฟ นะกล้องอันซ้ำหลอดเนี่ยประมาณดามเนี่ย แยงเข้าไปในท่อ แล้วก็กวนเนื้อ กวนออกคือขูดในบักฮุงนี่ล่ะเออ กวนจนว่าโก กวนจนว่ามันลง <laughs> อันนี้คือกรณีเป็นหลายนะคะเนาะเพราะว่าบางคนเบียดหลายๆก็เฮ็ดให้เหี่ยวบ่ออกแล้วก็ บางคนก็ต้องระวังพวกมะเร็งต่อมลูกหมากจังซี้เขาก็สิขูดกวนเนื้อมันตรวจมันก็จะมีตัวเข้าไปกวน มันขูดใส่ในบักงอบักฮุงเฮานี่ล่ะกวนออกมาให้ทางมันโล่งแล้วเหี่ยวมันก็สิออกได้ เนาะเป็นตาย้านบ่ต่อมลูกหมาก โชคดีบ่ยิงบ่มีเนาะ แต่ว่าโรคมดลูกนี่หลายคัก <laughs> แต่โรคไม่ยิงโรคมดลูกนี่แฮ่งหลายมากกว่าผู้ชายอีกเด้ ไม่ยิงนี่ยากกว่าผู้ชายหลายเติบ แถมจะต้องมีลูกอีกเนาะ เออ หลายแนวในมดลูกย่อนหนีต่างหาก อ่ะโรคต่อไปโรคตา เออโรคตาเป็นดูบ่ เป็นเกือบเบิดห้อง เออสุคนล่ะเนาะ เพราะว่ากระจกตามันจะเป็นรูปตามนั้นเลยเด้อ ตามรูปตาน่ะนะ กระจกตามันเสื่อม แล้วมันก็จะเป็นเลนส์ตา มันจะเป็นสีขุ่นๆนะคะเนาะ พวกต้อที่เจอเยอะที่สุดคือต้อกระจกนะ นอกจากต้อกระจกก็มีต้อมันมีจอประสาทตาเสื่อมก็มี จอประสาทตาเสื่อมก็จะเห็นภาพยิบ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 ก็มีจากบางคน กับอีกโรคหนึ่งต้อกระจกเดียวคือภาพเห็นภาพมัว แห้งแสงจ้าแห้งมัว แต่พอยามคืนผัดใคร พอไปพอมา เพราะว่าแสงหน่อยเนาะ แต่ยามยามเว้นนี่ป๊าดแสงแห้งหลายแห้งมัว เด้อ คือเป็นจังซั่น อ่า เดี๋ยวหมอเล่าให้ฟังเนาะ